เอ่อมาจากจังหวัดไหนครับ
ผมมาจากระยองครับ
ระยองใช่ไหมครับ รู้จักเอ่อรู้จักคุณคุณตาไหมครับ คุณตาไพศาลไหมครับ
เออเพิ่งดูได้ดูในคลิปมาเมื่อวันก่อนครับผม
อ๋อ
ที่ลงใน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 คอนเทนต์นะครับ
ในคอนเทนต์ใช่ไหมเป็นไงคลิปคลิปมีประโยชน์ไหม
เออมีครับมีครับที่
มีใช่ไหม
ป้องกันตะคริวกินเกลือ
โอเคโอ้โหสุดยอด วันนี้วิ่งระยะไหนครับ
เออสี่สองครับผม
สี่สองเดี๋ยวอย่าลืมตามไปดูคลิปของตัวเองนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับครับ ชื่ออะไรครับพี่ชื่อ
ผมชื่อภูมิครับ
ชื่อภูมินะครับ ชื่อภูมิ
กับกิ่งเขา
อ๋อโอเคโอเค
เรียนอนุบาลด้วยกัน
อ๋อเป็นเพื่อนเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่เจอกันยี่สิบปีเพิ่งเจอกันเนี่ย
โอ้โหก็กำลังเดินเข้าสนามนะครับ
ลงจากรถชิดซ้ายตัวเองนะครับ เดินชิดซ้ายตัวเองระวังรถด้านหลังด้วยครับ
สนุกสนานความของกองเชียร์การดูแลความปลอดภัยการดูแลความ
ผมเนี่ยนะ
อ่าเชิญครับ
ประทับใจตรงไหนครับที่มาบุรีรัมย์ครับ ออกครั้งแรก
คุณพี่ทราบข่าวบุรีรัมย์มาราธอนจาก
เป็นครั้งแรกที่มาจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย
พี่คุณพี่ทราบข่าวบุรีรัมย์มาราธอนจากที่ไหนครับ เพื่อนแนะนำอ๋อครับ
ว่าถ้าอยากจะมาในรัมอยากจะมาบันเทิงก็ต้องมาบุรีรัมย์ที่ที่ที่ทิ้งไว้ก่อน
มหาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เราต้อนรับ
หมวกสีเขียวนะครับตรงนั้นเดินผ่านเป็นการใช้บิดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ
ครับ
ไปยังจุดเช็คอินเพื่อเตรียมความพร้อมร่างกายทุกอย่างนะครับตอนนี้ผู้นำ เต้นอาราบิกอยู่ข้างใน เต็มพื้นที่แล้วนะครับเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนักวิ่งฟูลมาราธอนนะครับจะเปิดให้เข้าที่ประตูที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อเตรียมความเตรียมความพร้อม
นักวิ่งนะครับเพื่อการนวดเพื่อผ่อนคลายนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ด้วยแล้วก็มาที่ใช่ ที่บอกว่าทุกคนต่างมาในอาชีพ แล้วก็ผู้ชายครับที่แบบทำให้แบบทุกคนได้รู้จัก
ก็ คุณตาไวสันนะครับ ฮะ sub สี่ครับ sub สี่ ห้านาทีห้าจุดสามศูนย์ไปห้าจุดสามห้าไป
ไปก่อนไปก่อน
ของพี่เท่าไหร่อ่ะ
ห้าสี่ศูนย์ถึงห้าห้าศูนย์
งั้นไปเจอกันตรงเอ่อ
โลที่สามสิบห้า
ตรงที่เดินหาลูกชิ้นครั้งก่อนนะ โอเคโอเค
ผมออกตัวเพชรหกสี่ศูนย์ครับ
เพชรหกสี่ศูนย์ใช่ไหม
ครับไปเจอกันโลที่สามสิบเก้า
สามสิบเก้าเข้าเส้นชัยพร้อมกันไหม
โอเค
ผมขอออกตัวหลังนะ
ได้
เออ แล้วคุณตาคิดว่าจะ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ สี่ชั่วโมงไปปลายหรือว่าไม่คาดหวังหรือว่ายังไงครับ
เกินครับเกิน
ไม่เป็นตะคริวก็พอแล้ว
มาเก็บลูกเขย
<laughs> มาเก็บลูกเขย
จบก็ได้แล้ว
วิ่งจบก็โอเคแล้วนะครับ ไปเลยไปเลยตามไป ตามครับตาม ตามไปเก็บตามไปเก็บ <laughs> โอ้โห ปีนี้ อากาศดีจริงๆครับ อากาศดีมากครับ อีลิทของเราปีนี้ไม่สมบูรณ์ครับ ก็ มาร่วมจริงๆเป็นสปิริตโดยแท้ครับ เพราะว่าจริงๆว่าจะเทแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่สุดท้ายก็ต้องมา
ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วครับ เพราะว่าเราผ่านการทำเวลาที่ดีที่สุดมาแล้ว
อืมอืมอืมเราก็แค่
จะมีก็คนเดียวที่ยังไม่ได้ซับสี่ก็ต้องพยายามต่อไป
ใครใครใคร
คนนี้ใช่ไหม
ใครยังไม่ได้ครับเอง
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างวันนี้คาดว่าซับสี่ มีโอกาสไหมครับ
อ่าโอกาสน้อยครับ แต่จะลองทำดูครับ
ลองทำดู
ซ้อมถือว่าซ้อมมาดีที่สุดในรอบเจ็ดปี
ทีเด็ดนี่อยู่ตรงบริเวณกิโลเมตรที่เท่าไหร่ทีเด็ด
โลที่สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าทีเด็ด
หรือเดิน
เกมจะเปิดเกมจะเปิดครับ
เกมจะเปิดครับ
เกมเปิดเกมเปิด
เกมเปิดตอนนี้
จะเปลี่ยนเกมครับจากวิ่งเป็นเดิน เปลี่ยนเกมทันที
ลูกชิ้นอร่อยครับโลที่สามสิบห้า
ก็โอเคนะครับ ก็ขอเข้าเฟรมกับเขาบ้างนะครับ
แล้วครับยังไม่ได้วิ่งเลย
กินยาไหมยัง
ไปแล้วครับยาไทรอยด์ไปแล้ว heart rate heart rate เก้าสิบครับ แปดเจ็ดหก
หก ห้า สี่
เดินเลยครับเดินเลยครับ
สาม
ไป
หนึ่ง ไป ไป หมดยัง ก็ ตอนนี้ เพชรเฉลี่ยอยู่ที่ห้าสี่ศูนย์นะครับ เพชรเฉลี่ยห้าสี่ศูนย์
ครับ
โอเค เห็นอะไรกันตัว
สวัสดีครับ
โอ้โหหายากเว้ย
มาแล้วครับเจอกันแล้วครับคนละบล็อกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่ม โอ้ มันจริงๆ โอ้มันจริงๆ สว่างไสว โอ้โห เท้าไฟครับ พลังอยู่ที่เท้า ข้างหน้าเป็นหมอคมกิจครับ เราเพิ่งแซงเข้ามากิโลเมตรที่สี่ ตอนนี้สิบกิโลเข้ามาแซงเราแล้วครับ สเต็ปขา หมอคมกิจครับ สู้ไหมสู้ไหม โอ้โหเยอะจริงๆกองเชียร์เยอะจริง สว่างมากครับ ฝั่งนี้หายเหนื่อยครับหายเหนื่อย ตอนนี้ก็สิบเจ็ดกิโลละ เพชรอยู่ที่ ห้าจุดสามสาม นี่ก็ นก นก พับนก ทำเป็นไฟนะครับสวยงาม นกกระเรียนนะ ห้วยจระเข้มากเนี่ย นกกระเรียน ก็ กำลังจะพ้นจากห้วยจระเข้มาก ข้างหน้าก็เนินประมาณสองกิโล ถ้าไม่ปิดถนนเนี่ย
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับผม
ไปไม่เป็นเลยครับ โทษนะครับ
คนยังไม่หัวในช่วงนี้นะอาจารย์
โทษนะครับ โอ้ยผมจะเป็นลมครับเพราะว่าจริงๆผมขอเดินครับแต่ว่า วิ่งมาถึงนี่แล้วมันจะเป็นลม น่าจะเป็นเพราะว่าเราเป็นไข้นะ
ที่สามสิบสอง
โอ้โห
โอ้ ไปไปไป
ยินดีด้วยนะยินดีด้วย
หมอสู้ๆครับ สู้ๆครับ สี่ชั่วโมงสี่สิบสี่นะ โอเค เยี่ยม ตอนนี้ก็มีสาวสวยแจกเหรียญให้
อะไรนะคะ
สาวสวยแจกเหรียญให้ขอบคุณครับ
รับ
รับแม็กกับ
เหรียญรับเสื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับตรงบูธนี้เลยนะครับ
โอเคครับ
เสร็จแล้วนะครับเราจะ ให้ทุกท่านนะครับ
วัคซีนฟรีแล้วก็แมสฟรีค่ะ
ให้มือนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไปรับคูปองอาหาร
ใช่เลยครับ
ครับ
เบอร์เอ็มตรงนู้นเลยครับ
นะครับ